สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ช่องส่องพระนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สี่ทับหนึ่งทำไมต้องมีทับหนึ่งทับสองนะก็เพราะว่าเวลา เราทำเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นคลิปที่มันเกี่ยวเนื่องกับ จับพลังพระใช่ไหมผมก็จะเอาภาพพระเนี่ยมาส่องขยายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะซึ่งอันนี้ก็จะไปอยู่กับ จับพลังพระ อี พี ที่แปดนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของ พระสมเด็จว่านสบู่เลือดนะครับซึ่งตามประวัติเขาก็จะบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่ท่านทำออกมาแล้วก็เอาไปชุบด้วยว่านสบู่เลือดเพราะว่าว่านสบู่เลือดเนี่ยจะมีในเรื่องของ การป้องกันตัวปลอดภัยแคล้วคลาดพยานอันตรายทั้งปวงนะฮะซึ่งก็จะมีแบบโอ้โหหลายพิมพ์มากสร้างกันมาต่างกรรมต่างวาระนะครับซึ่ง พระทุกองค์ที่เอามาในคลิปนี้กับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นองค์ที่แจมมี่ทำการเลือกแล้วนะครับว่าทำสมเด็จนะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เราดูง่ายขึ้นนะแต่ว่าสำหรับพวกคุณที่ดูเนื้อเข้าไปแล้วอาจจะบอกว่าจริงไม่จริงไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับส่วนเรื่องของพุทธคุณจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวไปรอดูใน อี พี ที่แปดนะครับโดยวันนี้จะมีมาดูก่อนครึ่งหนึ่งนะครับห้าองค์นะครับอันนี้คือองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองโอ้โหสีแดงมากนะฮะซึ่งบางคนบอกสีแดงแบบนี้เรียกว่าแดงกวนอูนะฮะแล้วก็องค์ที่สามนะครับอันนี้ จะเป็นองค์ที่เราเรียกว่าองค์ครูนะครับคือองค์ที่เราแบบเอาไป ล้างเนื้อเพื่อจะไปดูข้างในนะครับจริงๆสีปกติก็จะแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ล้างอันนี้แบบเข้มจัดเรียกว่าแดงกวนอูอันนี้ก็แบบล้างแล้วนะครับ สามเป็นสบู่เลือดเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันแต่ สีแตกต่างกันเลยนะครับองค์ที่สี่เนี่ยไม่รู้ใช่พิมพ์เจดีหรือเปล่านี่ผมยังสงสัยอยู่นะครับก็เป็น ว่านสบู่เลือดเหมือนกันและองค์ที่ห้าเนี่ยเราเรียกว่าพุทธซ้อนครับทำไมถึงเรียกว่าพระพุทธซ้อนเพราะว่าเรามีรูปของพระพุทธเจ้าซ้อนกันอยู่สององค์นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ต้องทำสององค์นะฮะแล้วก็มีฐานสิงห์อยู่สามฐานนะครับโดยทั่วไปพิมพ์ว่านสบู่เลือดก็สีจะประมาณนี้นะครับ องค์นี้จะแตกต่างหน่อยนึงเพราะว่าเป็นองค์ที่ทำการล้างเนื้อออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูทั้งห้าองค์กันสำหรับคลิปนี้นะครับเริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะครับก็องค์นี้เลย เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> งานเราโคตรจะแมนนวลเลยนะเอากันแบบง่ายๆนี่แหละอุ้ย นะครับทำไมวันนี้ ไม่ได้ฮะ ได้สิโอเค องค์ที่หนึ่งนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับผมว่าก็เป็นองค์ที่สวยนะครับดูเก่าเก็บนะโอ้โหดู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  เก่าไหมเดี๋ยวซูมไม่ใช่ครับ เนี่ยผมผมผมเวลาดูพระเก่าๆเนี่ย ก็จะเห็นเป็นรอยแบบยุบย่นย่อแบบนี้ครับ ซึ่งก็ดูว่าสวยครับ แล้วก็ สีพระจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นสีว่านสบู่เลือดนะ ก็คือเป็นเป็นสีแบบผงพุทธคุณแหละ แล้วก็ไปชุบ แต่องค์นี้อาจจะไม่ได้ชุบเยอะสักเท่าไหร่ทำให้สีชมพูเนี่ยที่ติดอ่ะไม่ได้เยอะมากนักนะครับ ก็จะเห็นว่าสีชมพูถูกดันออกมาด้วยคราบแคลไซต์อะโลกาไนท์นะฮะ สรุปมีใครบอกผมได้ไหมว่า แคลไซต์กับอะโลกาไนท์มันต่างกันยังไง ผมเข้าใจเอาเองนะว่าแคลไซต์คือสีขาวๆส่วน เอ้ยไม่ใช่อะโลกาไนท์คือสีขาวๆส่วนแคลไซต์เนี่ยเป็น reflect ที่อยู่ด้านบน จริงไม่จริงผู้รู้ช่วยบอกด้วยนะ ก็จะเห็นว่ามีอะโลกาไนท์ขึ้นมาแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็มีการแตกลายสังคโลก อันนี้เป็นแคลไซต์ ใสๆแล้วก็แต่จะจะจะแต่พูดหน่อยวันนี้ลิ้นพันกัน แต่จะแตกต่างจากพระกรุนาดูที่เราดูวันนั้นนะครับ เพราะว่าคราบแคลไซต์ที่เราเห็นเป็นแบบบางๆเนี่ยกรุนาดูเนี่ยขึ้นมาเป็นแบบ เยอะมากนะครับ เหมือนเป็นแม่น้ำเลย ก็เป็นองค์หนึ่งที่แบบ ดูดี องค์นี้เหมือนมี ว่านสบู่เลือด แต่ว่าไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าดูจะเป็นเนื้อข้างในขององค์พระ เนี่ยสีเดิมๆเนี่ยแสดงว่าว่านสบู่เลือดจริงๆ สีเดิมๆก็น่าจะเป็น สีนี้นะครับ ดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังยังมีสีว่านสบู่เลือดอยู่เยอะ แต่เนื้อมวลสารอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าโดน สีของ ว่านสบู่เลือด ชุบทับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับ เราไปดูองค์ที่สองกันบ้างนะครับ องค์นี้ที่เราเรียกกันว่าแดงกวนอูสีแดงสวยนะ เอ๊ะพิมพ์นี้เขามีชื่อเฉพาะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าจะมีลักษณะของหูข้างหนึ่งนะฮะ อีกข้างหนึ่งไม่เห็นนะครับ ชุ่มฉ่ำฮะ แตกต่างจากองค์แรกเลยครับ ชุ่มฉ่ำมาก สีแบบ เข้าไปในเนื้อพระ แต่ทั้งสององค์น่าจะเป็นองค์สีพุทธคุณสีเหลืองๆเหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้โอ้โห จัดเต็มด้วยว่านสบู่เลือดนะครับ คราบความเก่าไม่ได้แตกต่างกัน สวยงามนะฮะ ถ้าเกิดบางคนแบบชอบดูแบบพระแบบ ซูมอย่างนี้ก็อาจจะ มีความสุขที่ได้เห็นเนื้อแบบนี้นะครับ มีคราบแคลไซต์อยู่บนพื้นผิวนะครับ แล้วก็มีรอยแตก เหมือนมีมวลสารอะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้อีกเช่นเคย เราแค่ดูขำๆ ดูความสวยงามขององค์ท่านนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ สีเนื้อแดงกวนอูก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็มีอันนี้ น่าจะเป็น ก้านธูปหรือเปล่า ก้านธูปที่เขาเผาไม่ไหม้แล้วก็เอามาใส่ลงไป มีมวลมวลสารหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีรอยแตกรอย สังคโลก ตรงนี้ เหมือนกับว่าข้างในจะเป็น หยกไหม จะลองซูมดูนะครับว่าจะซูมได้เปล่า เป็นเหมือนหินอะไรสักอย่างอยู่ข้างใน แต่แต่เก่าชัวร์ครับ รอยแตกแบบนี้ ไม่ไม่ใช่ของทำใหม่นะครับ แล้วก็เห็นว่าเนื้อข้างในเนี่ยก็ชุบ เอ่อก็โดนสี เอ่อว่านสบู่เลือดเข้าไปเหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่ได้เข้มเหมือนกับด้านนอก มาดูด้านหลังกันครับ ก็ลองทัศนากันดูครับ ด้านหลังสีไม่ได้เข้มเหมือนด้านหน้านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมีคราบแคลไซต์ขึ้นมาเยอะครับ ก็เลยเปลี่ยนจากสี แดงๆออกมากลายเป็นสีนี้นะครับ แต่ก็ยังเข้มกว่าองค์แรกที่เราดูไปนะครับอ่ะ คราวนี้ไปดูองค์ที่สามนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่แบบว่าล้างพระแล้วนะครับ บางคนบอกว่าเวลาล้างพระก็ใช้นี่เลยครับ เป็ด นะครับ น้ำยาทำความสะอาดขัดเลยฮะ บางคนก็บอกมีวิธีการนะครับในการล้าง ล้างแล้วพระจะดูแห้งๆนะครับ มันจะไม่ได้แบบหนึบนุ่ม เราจับด้วยมือเราจะรู้สึกเลยว่าผิวจะจะแห้งครับ เพราะว่าชั้นข้างนอกหายไปนะฮะ ก็จะเป็นคราบที่เกิดจากการที่แบบว่า มี คราบน้ำยาเป็ดลงไปบนองค์พระนะฮะ ก็จะมีแบบเหมือนมันก็สึกสึกกร่อนลงไปอะครับ แต่สังเกตได้เลยครับว่าองค์นี้จริงๆเนี่ยมีการลงรักมาก่อนฮะ แล้วรักนี่ก็โค้ดไว้ดีมากครับ เป็ดยังทำอะไรไม่ได้นะ ยังยังยังอยู่บน surface ของตัวองค์พระนะฮะ แต่ข้างในพื้นผิวก็มีรอยแตกสังคโลก ก็มีมวลสารเป็นเม็ดขาวๆอยู่เยอะครับ ไม่แน่ใจว่าคือผงพัทธคุณหรือเป็นอะไรที่อยู่นะครับ แต่องค์นี้น่าจะมีการ ชุบด้วยลักมาก่อน แล้วก็ มี หรือว่าชุบที่หลังนะ น่าจะเป็นการแบบชุบด้วยว่านสบู่เลือดแล้วก็ลงรัก เพราะดูภาพเหมือนกับรักเนี่ยจะอยู่บนสบู่เลือดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มี <laughs> มีพระสุมกอดด้วยนะเนี่ย บางทีคุณคุณอาจจะเห็นอะไรดีๆ ก็คอมเมนต์มานะครับว่า เอ้ย นาทีที่เท่านี้คุณเห็นมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับเนื้อพระนะครับ มีแร่เหล็กด้วยนะครับ ลองดู ด้านหลังขององค์นี้กันนะครับ องค์ครูที่ มีการ ล้างพระแล้ว ก็มีคราบแคลไซต์เหมือนกันนะ นอกจากอะโลกาไนท์นั้นเนี่ย ก็ขอบคุณองค์ครูที่ทำให้เราได้เห็นเนื้อในของพระนะ แต่จริงๆอ่านี่นี่มีซุ้มกอเป็นก้อนเลย แล้วก็มีเหล็กไหลไพวันด้วยนะครับ การการล้างพระก็มีข้อดีครับที่ทำให้เห็นเนื้อมวลสารข้างในนะ จริงๆถ้าไม่ล้างก็ดีครับ เราก็จะเก็บพระท่านให้แบบสวยงามในแบบที่ท่านควรจะเป็นนะครับ พิมพ์ต่อมาเป็นพิมพ์อะไรใช่เจดีหรือเปล่าครับ ก็รอท่านผู้รู้ช่วยมาบอกนะฮะ ก็เป็นพิมพ์เจดีที่ชุบว่านสบู่เลือดนะครับ ส่วนแป้งนี่ก็คืออะโลกาไนท์ที่แบบ ค่อยๆโผล่ขึ้นมาฮะ ผมเข้าใจว่าอะโลกาไนท์แต่ถ้าเขาเรียกแคลไซต์ก็รบกวนช่วยแจ้งด้วยนะครับ เห็นไหมมันก็จะเหมือนไอ้พื้นผิวที่อยู่ด้านล่างเนี่ย แป้งจะขึ้นมาเยอะกว่านะครับ ส่วนที่อยู่ด้านบนก็จะขึ้นช้ากว่า พระเก่าก็จะมีแบบ เนี่ยแคลไซต์ที่ขึ้นมาเป็นแบบฟิล์มใสๆนะฮะ แล้วก็สีขาวๆ แล้วก็แบบรอยแตกลายงา ส่วนใหญ่พระเก่าจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าไม่ว่าจะเป็นพระที่มีพุทธคุณไม่มีพุทธคุณ มีพุทธคุณหรือไม่มีพุทธคุณ ถ้าเก่าก็เป็นอย่างนี้ครับ แตก ยุบย่นย่อ เห็นไหมฮะ ผุดผุดผุดขึ้นมาครับ กาลเวลาจะทำให้เนื้อพระเป็นอย่างนี้ องค์นี้ก็ดูได้ครับว่าเป็นเป็นองค์ เก่าจริงๆนะครับ อันนี้ก็ตรงซุ้มด้านบน ส่วนใหญ่เวลาเขาดูเซียนพระก็จะบอกเวลาดูดูที่ซุ้ม ซุ้มมีรอยแตกหรือเปล่า ถ้ามีแบบซุ้มมันมีรายละเอียดแบบนี้เนี่ย เอา confirm ว่าพระเก่าชัวร์นะฮะ อันนี้ด้านหลังครับ ด้านหลังองค์นี้นี่มีมีคราบลักด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นลักที่ชุบชุบอยู่ ด้านบนของเนื้อว่านสบู่เลือดอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็เริ่มหลุดล่อนหายไปเยอะแล้ว ทำให้เราเห็น เนื้อข้างในเพิ่มมากขึ้น แล้วก็องค์สุดท้ายของวันนี้นะครับ องค์พุทธซ้อนฮะ อย่างที่บอกครับพุทธซ้อนคือเป็นรูปของพระเจ้าซ้อนกันสององค์นะครับ มาดูกันครับ ก็เป็นอีกองค์ที่ อันนี้ใช่ลักหรือเปล่าหรือเป็น ราดำ น่าจะเป็นลักนะครับ น่าจะเป็นลัก แล้วก็มีมีทองด้วยนะครับ โอ้โห ก็องค์นี้ก็แบบดูอลังการงานสร้างนะฮะ เนี่ยมีทอง น่าจะมีการลงรักปิดทองอยู่บนองค์ท่านนะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ย ทองนี่ก็น่าจะเป็นอะไรนะ เป็น เขาเรียกว่า gold leaf เนี่ย ทำไมฉันจำคำนี้ไม่ได้ กระดาษเอแผ่นทองหรือเปล่าที่มาติดเอาไว้นะฮะ แล้วก็หลุดรอดออกไปนะฮะ พระก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีรอยแบบ แตกยุบย่นย่อ ทุกทุกองค์ที่เอามามีสภาพความเก่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าเนื้อหาข้างในอาจจะแตกต่างกันบ้าง สำหรับใครที่แบบชอบดูนะ ถ้าเกิดไม่ตรงสไตล์ของคุณก็ ไม่เป็นไรนะ จะไปดูคลิปจริงกันกับ อี พี แปด นะ จับพลังพระอีกทีนึง ส่วนนี้คือช่องส่องพระเราก็เอาพระมาขยายให้คุณดูรอยแตกลายงารอยสังคโลกคราบแคลไซต์อะโลกาไนท์ดูพวกมวลสารนะครับ อ่ะ ดูด้านหลัง ก็เป็นคลิปแบบง่ายๆเร็วๆนะครับ ให้ ให้ดูโยไว้ก่อน ก่อนที่เราจะไปดูคลิปเกี่ยวกับพระสมเด็จสบู่เลือดกันอีกทีนะครับ ใน อี พี แปด ของ จับพลังพระนะครับ ส่วนวันนี้รายการช่องส่องพระจบแล้วล่ะครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับทุกคน สวัสดีครับ